คุณอยากรู้เหตุผลไหม ว่าทำไมชีวิตคุณยังขี้แพ้ มันไม่ใช่โชคชะตา ไม่ใช่ใครรังแกคุณ แต่เป็นตัวคุณเอง ที่ยอมแพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่ม <laughs> คุณตื่นมาแต่ละวันทำอะไร เลื่อนฟีด โทษงาน โทษคนอื่น แล้วก็บ่นว่าทำไมชีวิตมันห่วย นี่แหละ เหตุผลที่คุณยังขี้แพ้ ฟังดีๆนะ ความจริงข้อแรก คุณไม่ได้ขี้เกียจ คุณแค่กลัวเจ็บ กลัวพัง เลยเลือกทำอะไรที่มันง่ายๆ ปลอดภัย แต่โคตรน่าเบื่อ และไม่มีวันพาคุณไปไหนเลย <coughs> ความจริงข้อ 2 คุณติดนิสัยรอ รอโอกาส รอพร้อม รอคนมาช่วย ฟังให้ชัดๆนะ โอกาสไม่ได้รอคุณ มันเดินหนีคุณทุกวัน โอ้ย ความจริงข้อ 3 คุณพยายามแค่ครึ่งๆกลางๆ อยากสำเร็จแต่ไม่ยอมแลกอะไรเลย อยากได้ผลลัพธ์ใหม่ แต่ยังใช้วิธีโง่ๆเดิม แล้วคุณก็สงสัยทำไมถึงยังอยู่ที่เดิม ฮะ ข่าวดีคือ มันไม่ต้องใหญ่โตอะไรหรอก คุณไม่ต้องเปลี่ยนทั้งชีวิตวันนี้ แค่เริ่ม เลือกความจริงแทนข้ออ้าง ถามตัวเองตรงๆ นี่ฉันกำลังหนีอยู่หรือเปล่า แล้วหยุดหนีซะ จำไว้ ถ้าคุณยังคิดเหมือนเดิม ทำเหมือนเดิม คุณจะเป็นขี้แพ้ตลอดไป แต่ถ้าวันนี้คุณกล้าเผชิญความจริง แค่ก้าวเดียว มันก็พอที่จะไม่ใช่คนเดิมอีกแล้ว แล้วคุณล่ะ จะยอมแพ้ต่อไป หรือจะเปลี่ยนจริงๆสักที